การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนาราศีธนูนะครับเดือนนี้นะสำหรับผู้สูงอายุนะครับถ่ายเรื่องของผู้สูงอายุก่อน ผู้สูงอายุนะครับที่อยู่บ้านนะเดือนนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆหน่อยแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดว่าจะต้องพึ่งลูกหลานพึ่งบุตรหลานพึ่งบริวารสักอย่างเดียวนะในบางครั้งเนี่ยถ้ามันมีเหตุแบบเจ็บป่วยฉุกเฉินนะเราก็ต้องมีแผนสำรองของตัวเองเอาไว้ส่วนที่1นะที่ถ้าลูกหลานบริวารฟังนะครับ ฟังคลิปผมนะก็อย่าลืมกลับเข้าไปดูแลนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะผู้สูงอายุมากๆเนี่ยนะครับภายในบ้านเลยนะ บางทีถ้าท่านเจ็บป่วยอยู่นะครับเดือนนี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะ มิฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีเหตุนะ ไม่ดีได้นะครับเราก็ต้องคอยไปดูท่านมากหน่อยแล้วกันนะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะเต็มเต็มเดือนเลยนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะเรื่อยไปกรกฎาสิงหานะ เรื่อยๆยาวเลยนะครับก็ต้องคอยดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนิดหนึ่งนะ ทีนี้นะครับถ้าสมมุติเป็นแบบกลุ่มอื่นล่ะกลุ่มอายุน้อยๆกลุ่มวัยกลางคนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการ ติดเชื้อนะเชื้อโรคเชื้อภัยติดเชื้อโดยบังเอิญนะครับเจ็บป่วยได้โดยบังเอิญบางทีเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆนะเบาๆอันนี้ไม่ได้อันตรายนะครับอันนี้ทายเบาๆไปแต่มีโอกาสติดเชื้อเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านนะครับเน้นผู้สูงอายุนิดนึงนะที่จะต้องระมัดระวังนะครับมากหน่อยนะมากเป็นพิเศษหน่อยนะ นี้มาดูในส่วนอื่นๆกันนะครับในส่วนของเคราะห์ภัยก่อนนะเคราะห์ภัยอุบัติเหตุความเจ็บป่วยนะเกิดเคราะห์เกิดอะไรเงี้ยนะครับลัคนาราศีธนูจะมีนะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ไม่เต็มเดือนนะครับค่อนข้างจะประมาณสัก20วันนะต้นเดือนจนถึงประมาณวันที่20อะไรประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ ก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของเคราะห์ภัยการเจ็บป่วยนะจากส่วนอื่นนะที่ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บนะเจ็บป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวเลือดตกยางออกนะอุบัติเหตุเคราะห์อะไรต่างๆนะครับอันนี้ไม่ได้เตือนให้กังวลใจหรือทุกข์ใจนะครับเป็นการเรียกว่าเพิ่มความระมัดระวังนะครับเพิ่มการดูแลเอาใจใส่อย่างเงี้ยนะทั้งคนรอบตัวทั้งตัวเราเองนะมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็จะเกิดความสุขความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ดีด้วยไงนะในเรื่องของครอบครัวของตัวเรานั่นเองนะครับนั้นเตือน2เรื่องนะผู้หลักผู้ใหญ่เตือนมากหน่อยนะเรื่องเจ็บป่วยนะครับแล้วสำหรับว่าเคราะห์ภัยต่างๆนะก็จะเตือนในกลุ่มของวัยกลางคนนะครับเท่านั้นเองนะครับนี้มาดูในเรื่องของเนื้องานกันบ้างนะ เนื้องานต่างๆเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนะมองว่า บางทีเนี่ยถ้าเราเปิดร้านอยู่นะเราก็จะมีไอเดียในการคิดและว่าอยากจะได้สินค้าใหม่เข้ามานะเริ่มคิดแล้วว่าอยากจะได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามานะถ้าเป็นร้านค้าค้าขายธุรกิจนะครับแล้วก็จะเจอด้วยนะ ในเรื่องของวัตถุดิบใหม่ๆนะครับที่จะมา สร้างรายได้นะครับที่จะต้องเอามาประยุกต์เอามาปรับปรุงอะไรต่างๆนะให้เกิดขึ้นนะบางทีเราไปเจออินกรีเดียนดีๆเนี่ยนะครับเอามาทำให้มันแบบ มีคุณค่านะทำให้เกิดความอร่อยเกิดขึ้นในเมนูใหม่ๆอาหารของเราอะไรนะ แล้วก็เอาไปค้าขายทำธุรกิจได้กำไรเกิดขึ้นนะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยถ้ามันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสมหวังสมใจเท่าไหร่ไม่ได้สร้างเนื้อกำไรอะไรได้มากมายสักเท่าไหร่แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วกันนะของการได้สินค้าใหม่ของการได้รูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นในส่วนของพนักงานประจำนะเดือนนี้เนี่ย ก็อาจจะมีในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะในเรื่องของเนื้องานให้เราได้กระทำให้เราได้ลุยนะครับช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังอย่างที่ต้องการ แต่รับรองได้ว่าอนาคตต่อไปเนี่ยมันจะทำสำเร็จได้นะครับแต่ความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในช่วงกรกฎาคมมันต้องเป็นอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อะ แล้วเราทำได้คนเดียวนะแต่ถ้าวัตถุดิบเข้ามาเห็นไหมเรามาประยุกต์ปรับปรุงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาทำไม่ได้แล้วนะเราทำได้คนเดียวอย่างเงี้ยมันจะไปรอดนะถ้าทำงานประจำเช่นเดียวกันเป็นอะไรที่เราจะต้องคิดนะจะต้องเข้าไปลุยเฉพาะด้านเฉพาะทางโดยที่คนอื่นเขาทำไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราสามารถทำได้เองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปนะครับนี้พอมันมีในเรื่องของตัวใหม่เข้ามาเนี่ยนะเราก็จะมองหาและว่าเราจะไปปรึกษาใครดีจะไปขอความช่วยเหลือจากใครดีอย่างเงี้ยนะครับช่วงแรกๆนะครับช่วงแรกๆเนี่ยเราสามารถไปปรึกษาครึ่งเดือนแรกนะไปปรึกษาเจ้านายได้อยู่นะหัวหน้างานนะครับไปปรึกษาที่ปรึกษาดีๆนะครับเขาก็จะแชร์ไอเดียดีๆนะกลับเข้ามาให้เราแล้วเราก็มาปิ๊งต่อนะเรามาเอามาลุยต่ออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเกิดแบบ การพัฒนาต่อยอดขึ้นมานะครับ แต่ถ้า พอไปสักครึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยนะไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือเขาแล้วนะเป็นช่วงจังหวะของการลุยลุยอย่างเดียวนะแล้วมันจะเกิดแบบแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้กับดวงชะตาเรานะเขาเรียกตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตนนะนั้นครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีตัวช่วยนะครึ่งเดือนหลังไม่มีนะนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแต่ถามว่าระหว่างเราทำงานกับหัวหน้างานนะถามว่าทำดีไหมเดือนนี้เนี่ยเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยแหละนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่เข้าใจกันก็เอามาคุยกันมาเจรจากันนะเดี๋ยวมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีมันจะเป็นร้ายช่วงแรกนะแล้วก็ดีช่วงปลายนะครับก็ค่อยๆจูนกันไปนะอย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามาให้กับ ดวงชะตาของชาวธนูนะตลอดทั้งเดือนนั่นเองนะครับเดือนนี้นะครับบางทีเราอยากจะได้ไอเดียใหม่ๆแต่บางที เรา คิดไม่ออกอะนะครับหรือว่าเราอยากจะลอง ดูซิว่าลูกน้องของเราบริวารของเราเนี่ยนะมีไอเดียอย่างไรในเรื่องของงานใหม่ที่จะกระทำนะครับการที่ได้เข้าไปคุยกันการที่ได้เข้าไปปรึกษากันนะครับบางทีมันจะมีไอเดียแปลกๆนะไอเดียดีๆจากบริวารนะ จากลูกน้องของเราเนี่ยนะครับเสนอขึ้นมาแล้วเราก็จับเอามาใช้นะเอามาประยุกต์นะครับทำงานกันเป็นทีมแบบนี้นะก็สามารถทำงานด้วยกันได้ดีอย่างมากเลยนะครับบางทีไอเดียของบริวารเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีๆเลยนะดังนั้นเป็นเดือนของการเปิดใจรับไอเดียดีๆจากบริวารนะครับจากลูกน้องของเรานะเอามาประยุกต์มาทำงานนั่นแสดงว่าการทำงานระหว่างเรากับลูกน้องเนี่ยมันสามารถไปได้ด้วยกันอย่างดีนะครับ รวมถึงว่าบางทีมีลูกเล็กลูกเล็กๆนะอยู่ที่บ้านนะครับลูกๆหลานๆมาถึงปุ๊บนะบางทีพูดมาบางประโยคเนี่ยมันกลายเป็นประโยคที่คมคายซะนั้นนะเอามาใช้เอามาคิดแล้ว คิดออกอ่ะเหมือนมันเป็นช่องทางเป็นแสงสว่างไปวงเส้นผมบางภูเขาอะไรเงี้ยนะ ทำให้เรามีแสงสว่างที่ดีมากยิ่งขึ้นนะทำให้เราสามารถเดินต่อยอดไปได้นะครับในหลายๆเรื่องในหลายๆประเด็นเลยนะนั่นแสดงว่าทางด้านเนี่ยดีนะแต่บางคนบอกเอ๊ะดูฟังดูการงานหน้าที่การงานเราดีแล้วจะไปสมัครงานเนี่ยจะดีไหมนะอยากจะไปสมัครงานใหม่เดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนะ ในเรื่องของ การไปสมัครงานใหม่นะครับนอกจากว่าจะไปสัมภาษณ์งานน่ะ ไปคุยตกลงงานในบริษัทเดิมๆอ่ะที่เราเคยไปมาแล้วอ่ะนะเช่นเขาเรียกไปสัมภาษณ์รอบ2อันเนี้ยได้นะแต่ถ้าว่าสมัครใหม่เลยไปสัมภาษณ์ใหม่เลยเนี่ยอันนี้อาจจะต้อง เปิดทางนะให้กับลัคนาราศีอื่นเขาไปนะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับรวมถึงว่ากิจการการค้าการเจรจาบางทีไปพบลูกค้าเนี่ยนะถ้าไปพบลูกค้าเก่าเป็นช่วงจังหวะเป็นเดือนของการแบบ สร้างมิตรภาพเก่าๆนะให้มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะพบลูกค้าเก่าเจรจากับคนเก่าดูแลคนเก่าอะไรเงี้ยนะอันนี้ถือว่าดีนะแต่ถ้าไปพบคนใหม่เลยอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เด่นมากนักนะสำหรับการนักค้านักธุรกิจนะที่ต้องไปคุยอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับการเงินในเดือนนี้นะบางทีสร้างความอึดอัดนะสร้างความลำบากให้กับดวงชะตาของชาวธนูบ้างนะ บางทีมันต้องเดินทางใช่ไหมต้องใช้เงินไปท่องเที่ยวต้องใช้เงินพบปะผู้คนต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆหน่อยนะอึดอัดบ้างนะครับระมัดระวังความขัดแย้งเรื่องเงินเงินทองทองนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะระหว่างคู่ธุรกิจระหว่างเพื่อนร่วมงานนี่นะครับระหว่างเป็น คนที่ไปติดต่อเจรจานะบ้างนะเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองอาจจะ มีปัญหามาให้เราทุกข์ใจเกิดขึ้นนะครับถ้าไปหุ้นกับใครเนี่ยนะ อาจจะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่นะครับต้องเขาเรียกว่า ต้องดูดีๆต้องคุยดีๆต้องเจรจาดีๆนะสักช่วงจังหวะหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาได้นะกว่าจะดีขึ้นมาได้ไปปลายเดือนแล้วนะครับดังนั้นการเงินก็ระมัดระวังการใช้จ่ายนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับในเรื่องของ ความรักเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่กับที่อ่ะถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะมีคู่กันมานานๆแล้วอยู่บ้านเนี่ย ความรักความสัมพันธ์อาจจะ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับมันต้องเป็นช่วงจังหวะเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจอะนะต้องพากันไปเที่ยวบ้างต้องพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนี่ยนะครับ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับขึ้นเขานะฝนตกระมัดระวังด้วยนะก็ จะเกิดความสุขความสัมพันธ์ต่างๆนะครับก็ถามกันดูนะว่าชอบที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะครับไปเที่ยวด้วยกันแล้วจะเกิดความรักความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้นั่นเองนะสำหรับคนโสดนะเดือนนี้ก็จะเหงาๆหน่อยนะคิดอยากจะมีแฟนนะครับ แต่มันก็ยังไม่มีมาให้เห็นชัดเจนไงจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนั้นไป ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความร่ำรวยมีแต่ความร่มเย็นมีความสุขในครอบครัวทั้งทางกายและทางใจ ตลอดปี 2566 นี้เทอญ